ตัวปุ่ม push start ก็จะอยู่ในรูตรงนี้ไอ้รูกุญแจข้างในไม่ได้ออกนะ รูกุญแจตัวนี้จะอยู่เหมือนเดิมปกติเรามีฝาปิดปิดให้รูกุญแจคือไม่ได้ใช้อันนี้ก็ปิดฝาไว้ตัวปุ่มก็จะใส่ในช่องตรงนี้อ่ะ แล้วก็รีโมทก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตัวรีโมทเนี่ยใช้สตาร์ทเครื่องนอกรถได้นะถ้าเราจะใช้สตาร์ทเครื่องก็ล็อกก่อน นะล็อกรถเสร็จใช้ปุ่มสตาร์ทเครื่องนะปุ่มล่างสุด กดค้างไว้สามวินาที นะพอครบสามวินาทีเดี๋ยวระบบสตาร์ทเครื่องเอง นะแล้วก็หลังจากเขาสตาร์ทเครื่องเสร็จถ้าเราไม่ใช้รถเลยปล่อยไว้เงี้ยเนี่ยอีกสิบนาทีเดี๋ยวมันดับเอง นะครับถ้าเราจะใช้รถเราก็กดปุ่มคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับก็ขับได้เลยมันไม่ดับ นะครับหรือ ถ้าเรารีโมทกดสตาร์ทเครื่องไว้แบบนี้นะ แล้วก็เดินไปธุระเลยถ้ามีคนทุบกระจกหรืองัดประตูงัดยังไงก็ได้เข้าไปในรถเราเนี่ย พยายามจะขับรถเรามันจะดับเครื่องเลยไม่ให้ใช่รถ ขึ้นไปนั่งบนรถมันดับเลย ขับไปไม่ได้นะครับสตาร์ทใหม่ก็ไม่ได้ครับกดไม่ติด ต้องคลายล็อกก่อนครับ ถ้าเราคลายล็อกแล้วแบบนี้สตาร์ทได้ อ่าแบบนี้เลย ครับถ้า ถ้ายังไม่ได้คลายล็อกสตาร์ทเครื่องไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าเราเอารีโมทกดสตาร์ทเสร็จกดคลายล็อกเปิดประตูเข้าไปขับก็ขับเลยมันจะไม่ดับ แต่ถ้ายังไม่ได้คลายล็อกมันจะดับนะครับ อ่ะแล้วก็ตัวปุ่ม ปุ่มสตาร์ทเครื่องที่รีโมทนะ หลังจากเราสตาร์ทเครื่องเสร็จ ไม่ใช้รถเลยอีกสิบนาทีมันจะดับแต่ถ้าเราต้องการดับก่อนสิบนาทีปุ่มเดิมเลยกดค้างไว้ สามวิ มันก็ดับเครื่องไปเลย นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ดับนะเอารีโมทสตาร์ทเสร็จเอารีโมทดับเครื่องประตูก็จะล็อกอยู่เข้าไม่ได้ นะครับถ้าจะขึ้นรถคลายล็อกก่อน นะครับ แล้วกดคลายล็อกก่อน อ่ะทีนี้ตัวปุ่มครับ ตัวปุ่มนะถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรก อ่ะก็กดเบรกเข้าไปแตะหนึ่งครั้ง ครับก็สตาร์ทเครื่องให้ ดับเครื่องก็ต้องเหยียบเบรกด้วยนะถ้าไม่เหยียบไม่ดับนะครับแล้วก็ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้นะ เราสามารถล็อกรถไว้ได้เราไปธุระอย่างเงี้ย มีผู้โดยสารอยู่ในรถไม่ต้องดับเครื่องครับแวะเข้าเซเว่นแวะปั๊มห้องน้ำอะไรอย่างงี้ กดล็อกไว้เดินไปเลยเอารีโมทไปด้วยล็อกไว้งี้เลยสตาร์ททิ้งไว้ กลับมาจะขึ้นรถกดคลายล็อก เปิดประตูเข้าไปขับรถต่อได้เลยไม่ต้องดับเครื่อง นะครับถ้าจะดับ ตัวปุ่มนะครับถ้าจะดับเครื่องต้องเหยียบเบรกนะ ต้องเหยียบเบรกแล้วกด ถ้าไม่เหยียบเบรกไม่สตาร์ทไม่ดับมันจะเป็นเปิดกุญแจเฉยๆเปิดกุญแจเฉยๆก็คือสมมติว่าจะเปิดวิทยุแต่ไม่สตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกกดเลย อ่ะเราจะเปิดวิทยุฟังเพลงเนี่ยกดเข้าไปเลยเนี่ยวิทยุจะเปิดได้ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้ กดเข้าไปอีกครั้งก็จะเปิดไฟกุญแจรถหมดเลยทั้งคันกระจงกระจกกดขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ กดอีกครั้งก็ปิดครับถ้าเราสตาร์ทต้องเหยียบเบรกถ้าไม่เหยียบเบรกไม่สตาร์ทนะโอเคแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชัน Smart Key ฟังก์ชัน Smart Key คือเราขับรถแล้วมาถึงปลายทาง ดับเครื่อง ลงจากรถเสร็จถือรีโมทเดินไปเลยแล้วไม่ล็อกรถเดี๋ยวมัน auto lock ให้ นะครับตัวนี้จะมีฟังก์ชัน Smart Key ด้วย ห่างจากรถสามเมตรครับ แล้วจะ auto lock ด้วยตัวเอง ถือเข้าใกล้หนึ่งเมตรครับเขาก็ auto คลายล็อกให้เลย นี่เป็นระบบ Smart Key ครับผม